สวัสดีค่ะ เพลงใหม่วันนี้ที่พระเจ้าให้นะคะ จากสุภาษิตบทที่ 7 ข้อ 3 จารึกพระคำนำใส่ดวงใจข้า ทุกเวลามาสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่พึ่งของคนถ่อมใจ ล้มลงคราใดพระองค์ทรงฉุดขึ้นมา ด้วยความรักของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงไถ่ให้พ้นจากบาปชั่วช้า ด้วยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธา ทั่วโลกามาแซ่ซ้องร้องสดุดี ฮาเลลูยา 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 ลาติยาชิโนฟาราติยาชิราสิเร ฮาเลลูยา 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 ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ